ปะครูครับ อันนี้ปะครูจะปาผมไปพออย่างตรงมุมอย่างแหม
อันนี้จะเป็นเป็นห้องวิสาหกิจชุมชนเนาะ
ครับ
ครับที่อัน ชาวบ้านเฮาเนี่ยที่มีฝีมือในการทำเครื่องเงิน
ครับ
หรืองานแผ่นภาพเนี่ย
ครับ
เอามาฝากไว้ที่นี่ทำเครื่องเงินทั้งอย่างหลายๆอย่าง
อ๋อ
ครับก็จะมีอันนี้จะเป็นน้องสาวมามาอยู่ที่นี่
น้องสาว ครับ
เป็นเป็นเป็นน้องเมียเนาะ
ครับ <laughs> ป่าปาไปพอผม
ครับนะครับหน้าที่เป็น หัวหน้าอยู่ที่นี่ครับ
ไปพอทางไหนได้เลยเนาะ
ครับครับ ถ้าเราดีเจเนี่ยน่ะดีเจอ้อยใจอ่ะที่ว่าช่างอู้
อ๋อดี ครับ อันนี้วิสาหกิจชุมชน
ครับ ครับ มันก็มีหลาย หลายรูปแบบ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นงานฝีมือหมด
ครับนี่เป็นงานฝีมืออันนี้ อันนี้น้องสาวครับ
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในส่วนนี้
ในส่วนนี้หมด
ครับผมครับครับ
และคือการเอาสินค้ามาจำหน่ายวางตัวนี้เนี่ยต้องเป็นของชุมชน
ครับเป็นของชุมชนด้วย
ครับ
ครับผม ครับของงาน อะไรอย่างครับ ของชุมชนเขาเนี่ยเนาะ
อ่างานของเฮาเนี่ยมันมีอยู่สองสองร้านนะคะ
ครับ
ร้านนี้จะเป็นวิสาหกิจชุมชนภูมิปัญญาประชารัฐแล้วก็มีของร้านเป็นวิสาหกิจซึ่งเจ้าเป็นประธานวิสาหกิจเนาะ
อ๋อครับ
เจ้า แล้วงานทุกอย่างเนี่ยอย่างพ่อครูเพิ่นบอกอะค่ะ
ครับ
งานทุกอย่างนี้จะเป็นชุมชนเอามาฝากขาย
ครับ
ซึ่งของเฮาจะมามีส่วนตัวค่ะจะเป็นงานกลุ่มส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นงานของชุมชน
อ๋อ ครับ
ซึ่งเราได้งบตรงนี้มาทำอาคารเนี่ยที่เราจะต่อยอดให้ชุมชน
ครับ
เพราะว่าถ้างบมาแล้วเนี่ยถ้าเราเอาเงินไปทำอย่างอื่นมันก็จะหายไปกับการอบรมเนาะ
ครับ
ฉะนั้นเราเอามาสร้างอาคารเพื่อชาวบ้านได้มาต่อยอดขายสินค้าได้กินไปเรื่อยๆอะค่ะเจ้าก็จะได้มีเนาะอัน
อ๋อ
คนห้องว่าใดอะวัดอยู่ได้ชุมชนอยู่ได้อะเจ้า
ครับ มาทุกวันเลยเนาะครับ
มาทุกวันเจ้ามามีวันหยุดอันนี้พี่อ้อยค่ะ
อืม
พี่พี่อ้อยครับ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ของเราคนหนึงแล้วก็เป็น
สวัสดีครับ
ครับที่เสียงม่วนๆเนี่ย
ประธาน ประธานคณะทำงานเจ้าเพิ่นเป็นดีเจ
ครับ อ๋อ ถ้ามาตอนถนนคนเดินเนาะ
อืม
วัน
จะได้ยินเสียง
จะได้ยินเสียง
เสาร์เจ้า
แม่นเจ้า
วันเสาร์
วันเสาร์จะได้
เจ้า
จะได้ยินเสียง
ที่กิจกรรมเป็นไปเป็นเพียงเสียงกับเจ้าเองเจ้า
<laughs> ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษจด
แม่น
แม่นแม่นเจ้าแม่นแม่นแม่นเจ้า
หมด <laughs> เก่ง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 
ขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณครับ
แม่อ้อยเพิ่นเก่งค่ะ
เก่งแต่แต่
อันนี้เปิ้นออกอะไรครับ
อืม
อะไรครับ เพจ
songpan พาเที่ยวครับ
เออ songpan พาเที่ยว
ของปันไป
เปิดเปิดได้เข้าอะไรเลยเปิ้นเปิ้นจะชอบไปถ่ายยะตลาดตะเลยยะ
อ๋อ ได้เจ้า อ๋อยินดีเจ้ายินดีเจ้า
อืม เป็นวิธีของผมเหมือนกันเหรอ
ค่ะดีค่ะ
ที่ต้องไป ค้นหาฝีมือกาของคนเฒ่าคนแก่ตามตั้งบ้านนอกเนี่ย
เจ้า เจ้าบ่ผิดหวังค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยด้วยความที่เข้มความเข้มแข็งของทั้งพ่อครูเหล็กพ่อครูยุพินและก็ตัวหลวงพ่อเองนะเจ้า
ครับ
ทำให้กิจกรรมของเราเนี่ย ดำเนินต่อมาได้เรื่อยๆเป็นเวลาซาวกว่าปีแล้วเจ้า
ทราบกว่าปีแล้วนะครับ
เจ้าเกือบสามสิบปีแล้วที่หลวงพ่อเปิ้ลมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่อะค่ะ
อ๋อครับ
เจ้าแล้วตัวสล่าเองก็เห็นเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอ่าสืบสานนะพี่เนาะเพราะว่าถ้าบอกมันจะหายไปละคนรุ่นใหม่นี้จะบ่มีไผเอาละแต่บัดเดี๋ยวนี้นะค่ะนิมิตหมายใหม่เนาะปอเนาะเด็กเด็กรุ่นใหม่รุ่นอ่าแปดร้อยชั่วโมงเนี่ยข้าเจ้าก็เรียนตัวแล้วก็มีละอ่อนลูกของอ่าคนทำงานวัดเนี่ยค่ะน้องฟ้าอายุแค่สิบห้า
ครับ อ๋อ
ก็มาเรียนตัวกันซึ่งมันหลากหลายมากรุ่นนี้จะจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นปั้นนะเจ้าว่าต้องการที่จะให้คนทุกช่วงวัยอาชีพเนี่ยกลับมาอนุรักษ์งานดุลลายเจ้า
ครับ ครับ อืม
เจ้า ค่ะเนี่ยค่ะผลงานข้าเจ้าอยู่นี่ที่พ่อเหล็กสอนเนี่ยเจ้า
อ๋อ นี่ครับฝีมือ
เจ้ายังไม่ได้ส่งเตื้อ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่เป็นงานดุนนุนสูงแล้วป่ะเนาะเจ้าอันนี้เป็นรูปจางเจ้าแต่ยังหมดแล้วเตื้อนะคะ
อ๋อ ครับ เกือบเสร็จละ
เกือบเสร็จละค่ะหลักสูตรไปร้อยชั่วโมงก็คาดว่าจะจบภายในเดือนสิงหาแต่จริงมันมีโควิดนะคะ
ครับ
ก็ก็อาจจะยืดไปนิดนึงค่ะเจ้า
อืม ถ้าจบนี่ภูมิใจขนาดเลยนะ
ภูมิใจขนาดค่ะเพราะข้าเจ้ามารับใช้อ่าที่นี่เพราะว่าหลงไหลในเครื่องเงินอยู่แล้วไงคะเป็นคนแต่งชุดพื้นเมืองแล้วใส่เครื่องเงินอยู่แล้ว
ครับ แม่นแม่น
แล้วพอได้มาเรียนมาฮู้รู้วิธีการทำยิ่งแบบมีความเป็นท้องเนี่ยดูดดื่มเนาะดื่มด่ำ
ครับ
กับ
<laughs>
ความความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของความเป็นเครื่องเงินนะเจ้า
ครับ เป็นคนที่ไหนอะครับ
จริงๆแล้วข้าเจ้าเกิดกรุงเทพเรียนกรุงเทพค่ะแต่แต่งงานมาอยู่เชียงใหม่แต่แม่เป็นคนยโสธรเป็นคนอีสาน
อ๋อ ครับ
เจ้าเราเราได้ไปเกิดไปเรียนกรุงเทพเนาะแล้วก็
ครับ
มีความชอบเชียงใหม่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเจ้าได้มาแอลตอนเด็กๆเตือนนึงละ
อืม ครับ
แล้วสุดท้ายได้แต่งงานแล้วมาอยู่เชียงใหม่แต่เลยเจ้ามาอยู่ตั้งแต่ปีสามเจ็ดแล้วค่ะ
แต่ โอ้ยินดีต้อนรับเชียงใหม่ครับ
เจ้ายินดีเจ้า
บะปิ๊กไป
บอกปิ๊กแล้วค่ะบอกไปไหนแล้วเป็นเด็กคนเป็นคนเชียงใหม่แต่แต่ละเจ้ามาเดี๋ยวนี้
ที่เข้าหลังจอน
<laughs> ยินดีเลยครับ
เจ้าแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์พ่อครูเหล็กเรียบร้อยแล้วเจ้า
ครับครับ
เจ้า
ดีแล้วครับ
เจ้าขอบพระคุณนะค
นี่แก
ขอบคุณครับผม
ะค่ะ
ครับ
อืม
ขอบพระคุณเจ้า
น้องว่าห้องภาษาอังกฤษได้เปิดเหรอ
เดี๋ยวหนูไปเปิดเจ้าอันนี้นะเจ้าก็เป็นซุ้มนวดนะเจ้าเป็นนวดตอกเส้นภูมิปัญญาแบบล้านนาแห่งแขนงนึ่งนะเจ้าซึ่งปกติเนี่ยการนวดตอกเส้นนะเจ้าไม้ที่ใช้ในการนวดนะเจ้าเจอเลยค่ะเจอนี่เลยค่ะไม้อุปกรณ์นี่นะเจ้าจะเป็นไม้ที่จะทำจากไม้ฟ้าผ่านะเจ้าค่ะเพื่อที่จะคนโบราณเปิ้นฮู้ว่าไม้ฟ้าผ่าจะมีพลังงานที่อยู่ในเนื้อไม้อยู่แล้วนะเจ้าแล้วก็เอามาลงอักขระแล้วก็เสริมไปด้วยภูมิปัญญา
อืม อ๋อ ครับ
หัตถกรรมนะเจ้าเอางานเขาเรียกอะไรนะฝีมือในการนวดตอกเส้นนะเจ้าอันนี้ก็เป็นแม่ครูนะเจ้าแม่ครูนุ่นนะเจ้า
ครับ อ๋อ อ่าสวัสดีครับแม่ครูครับ
ค่ะ ซึ่งแม่ครูนี่ได้ได้ได้สืบสารงานตอกเส้นเนี่ยนะเจ้าจาก
ครับ
โบราณกาลและแม่ครูเองเปิ้นก็ค้นคว้าด้วยตัวเปิ้นเองจากการที่ว่าได้ทำการนวดให้ลูกค้าหลายๆคนนะปีเนาะแล้วเปิ้นก็เกิดภูมิความรู้
อ๋อ ครับ ครับ
อีกแขนงหนึ่งขึ้นมาเป็นสูตรของเปิ้นเองเจ้า
ครับ
ซึ่งเอามามาปรับใช้ที่วัดศรีสุพรรณแห่งนี้นะจ๊ะอันนี้ก็เป็นลูกค้าที่เป็นฝรั่งนะคะ
อ๋อ
ที่ตกค้างอยู่ในเมืองไทยช่วงโควิดนี้เนาะ
ปิกมาได้เนาะ
ก็จะเป็นลูกค้าประจำของเราเลยนะเจ้าค่ะมีตึงนวดตอกเส้นทั้งตัวนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะแม่ครูเปิ้ลก็คิดค้นเรื่องของการนวดหน้า
ครับ อืม ครับ ครับ
เป็นการนวดแบบ deep อ่า Deep tissue นะคะแบบนวดรีดน้ำเหลืองนะเจ้า แต่เป็นแบบ
อืม
deep อะค่ะเป็นแบบปกตินวดน้ำเหลืองนี่ก็จะเป็นแบบ
ครับ
superficial ถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์เนาะ
ครับ
ของแม่ครูก็จะเป็นแบบ deep แล้วก็ได้ผลมากเลยค่ะ
อืม
ตัวดีเจอ้อยใจเองเดี๋ยวขอขอโชว์หน้านิดหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
เจ้าอันนี้ห้าสิบสามแล้วนะคะแต่ก่อนนี้หนังตาตัวนี้จะตกแล้วก็มีตีนกาเยอะเพราะเป็นคนตาใหญ่เนาะแล้วยิ้มเยอะเกินหัวเราะเยอะไงฮะแล้วพอดีแม่ครูกับนวดฮื้อประมาณสักสี่ห้าเตื้อเนี่ยเจ้าตรงหางตานี่ขึ้นมาชัดเจนเลยค่ะ
เนอะ ครับ ครับ
ถ้าท่านใดสนใจนะเจ้าก็มาที่วัดศรีสุพรรณได้เลยนะคะแม่ครูยินดีแล้วก็เปิ้นตึงสอนตึงบริการนวดโดยช่วงนี้นะคะโควิดเราก็จะบ่ได้ทำเอิกกระเลิกนะคะก็จะเป็นแบบ
อืม
private ไปนะเจ้าเนาะ
อืม
ค่ะแล้วก็ต้องมีการตรวจคัดกรองก่อนนะคะถ้าท่านจะมารับบริการจะต้องบ่มีไข้บ่มีการเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดนะเจ้าเจ้าขอบพระคุณค่ะอันนี้ก็อีกแขนงหนึ่งเจ้ามาที่นี่เลย
ครับ ครับ อ๋อ ต้องมาท่านนี้เลยเนาะ และค่าบริการเพิ่นคิดเท่าใดอ่ะ
ค่าบริการนะคะถ้าการนวดนี่ชั่วโมงละสองร้อยบาทเจ้าหรือว่าท่านจะบูชามากกว่านั้นก็ได้เพราะว่าถ้ามานวดแล้วจะรู้ว่าฝีมือนี่มากกว่ามูลค่าที่เราบูชาครูเลยเจ้าเจ้า
ครับ อืม
<laughs> ค่ะส่วนเรื่องการเรียนการสอนก็เดี๋ยวเอาไว้อู้กันเป็นการ private แต่กับแป้งค่ะเพราะว่าตัวแม่ครูเองเนี่ยต้องการที่จะให้ศาสตร์ของการนวดตอกเส้นเนี่ยได้ลงสู่ครอบครัว
ครับ
เหมือนกับลูกรักษาดูแลพ่อแม่เอี้ยเจ้าดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันเนาะ
ครับ
จะบอกใช่ว่าเป็นการทำ business จ๋าเกินไปเนี่ยเจ้าค่ะ
อ๋อ
<laughs> เจ้า
ขอบคุณนักๆเลยครับที่มีรายละเอียดขอบคุณแม่
ขอบคุณเจ้ายินดีเจ้า
แม่ครูเตเนอร์ ครับ
ค่ะเจ้า
เดี๋ยวจะพาผมไปไหน
เดี๋ยวจะไปสหกิจชุมชนนะคะซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งนะเจ้าที่เป็นวิสาหกิจชุมชนของวัดศรีสุพรรณนะคะเป็นน้องใหม่เบอร์สามเลยเจ้า
ครับ อืม
กำลังเกิดใหม่แล้วที่มันสำคัญก็คือว่าเราได้เอาผลงานของพ่อครูเหล็กนะเจ้าที่อายุสี่สิบกว่าปีนะคะ
ครับ ครับ
เอามาโชว์ไว้ที่นี่ถือว่าเป็น
สมัยเมื่ออายุสี่สิบปี
เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นพ่ออายุเท่าใดอ่ะพ่อเพิ่งจะสามสิบปลายก็ฮะ
<laughs>
เออสามสิบปลาย
เจ้า เจ้าเอามาโชว์ไว้ที่ห้องนี้เจ้าเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้วัดของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักนะเจ้าโด่งดังแล้วก็พ่อครูเองก็เป็นพ่อครูเก๊าในการที่ร่วมกับหลวงพ่อในการบูรณะอุโบสถเงินนะเจ้า
ครับ
ก็เลยว่าอยากได้ชิ้นงานของพ่อครูมาไว้ที่นี่และเราก็ไม่ใช่ว่าโชว์เฉยๆนะปี้เราต้องการให้ใครที่มีศักยภาพนะเจ้าหรือว่าหลงไหลชื่นชอบในงานเครื่องเงินนะเจ้างานหัตถกรรมเครื่องเงินเอาไปประดับโชว์ไว้ที่สำนักงานที่บ้านหรือว่าที่ต่างๆนะเจ้านี่ค่ะเป็นรูปเนาะให้พ่ออธิบายเลยเจ้าพ่ออธิบายเลย
อ๋อ
อื
เดี๋ยวหนูเปิดแอร์ให้เจ้า
มครับ
อ๋ออันนี้เป็นฝีมือของพ่อครู
เจ้า
ครับครับ
พ่อครูเจ้าอือหือ
นี่ทำให้เดี๋ยวนี้สี่สิบปีแล้วกันเนาะสี่ปีแล้ว
สี่สิบปีแล้วเจ้าอือหือ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องค่าของสมเด็จพ่อรอห้านะครับเนาะ
ละเอียดยิบเลยเนาะ
ครับผมอันนี้ก็จะมีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสี่คน
โอ
พร้อมทั้งพระองค์ท่าน
้
ในนี่นะ
เป็นสองร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ครับ
โอ้สองสี่สองร้อยสี่สิบสี่คน
ครับ
รวมพระองค์ท่านก็เป็นสองร้อยสี่สิบห้า
พระองค์ท่าน ครับ
เป็นตัวเลขที่บ่งบอกอย่างครับ
มันก็ไม่ได้บ่งบอกอย่างนะเพราะว่าเราทำไปทำไปบางทีมันม่วนไปมันก็นักไปนักไปอะครับ
<laughs> โอ้โหกว่าจะได้นี่เอ่อแผนนี้ใช้เวลาเมินกว่าครับ
สี่ปีครับ
สี่ปี
ครับผม
ผมบอกว่าในฐานะที่คนพอมาได้นะพอครูเริ่มจากจุดไหนก่อนนี่
ถ้าเริ่มแท้ๆอะครับผมเริ่มจุดหน้านี้ก่อนครับ
ครับ จุดหน้านี่ก่อน
ตั้งหน้านี้ก่อนนะครับ
อ๋อเอาตั้งหน้าก่อนเลยเนาะ
คือตั้งหน้านี้ไป
ครับ
ไปคือเขาจะทำไปพร้อมๆกันนะครับแต่การกดกันอย่างนี้มันต้องใช้ความใจเย็น
ครับ อ๋อ
ในการที่มันเข้าซอกเข้าอย่างนี้ครับ
เนี่ยเนาะ
ครับผมครับ
โหละเอียดขนาด
ไปหมู่โคนหมู่น้อยๆอย่างนี้
ผมหันละ กลายมาทรงอย่างที่ผมดูเนี่ยแหละ
ครับ
รูปนี้แหละ
ครับผม
โอ้โห ความละเอียดสูงขนาดเลยครับ
อืม
ครับ
ถ้าผมมาได้เข้ามาในนี่บ่ฮู้เลยนะเนี่ย
ครับและนี่ก็จะลุ จะลุออกมาเป็นเป็นนิ้วเลยนะครับเป็นมือเลย
ครับเป็นนิ้วเป็นมือเลยเนาะ
ครับเป็นมือเลย
ครับ
แล้วเราก็ออกมาตีต้นไม้บังไว้
ครับ
ครับ
โอ้ละเอียดขนาด
หมูช่อฟ้า
ครับละเอียดขนาดเลยเนาะ
ครับผม
ถึงว่าต้องใช้เวลาสี่ปี อันนี้เป็นแฮมชิ้นหนึ่งมันก็ครับ
อันนี้เป็นแหมชิ้นหนึ่งในในยุคแรกๆยุคแรกๆชิ้นอื่นนี้จะเป็นสลารวม
ครับ และชิ้นอื่นล่ะครับ ครับ
สลารวมแล้วก็จะอยู่ด้านนี้
ตั้งหน้ามันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปตรงพุ่นเจ้าอือฮึ
ครับ
อันนี้จะเป็นสลารวมสลาของบ้านวลายเอานะครับ
ครับ
แต่นี่เป็นวิถีของชีวิตชนบท
อันนี้นะ
ครับชีวิตชนบท อันนี้เป็นชนบท
ครับ
ทั้งอยุธยาทั้งบ้านเรา
อืม
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นทรงไทย
ทาง อันนี้เป็นทรงไทยเรา
ครับ
ทางอยุธยามา ครับ
แต่นี่คือการหาปลา
สาป่า
วิธีประกอบอาชีพ
ครับ ไถไถนาปลูกข้าวครับ
ไถนาครับ
ชีวิตชนบท
อันนี้รวมสลาเนาะ
อันนี้รวมสลาห้าคนทำกัน
ห้าคนช่วยกันแปลง
ครับ
แต่ละคนก็เอาไปเป็นจุดเป็นจุดไป
จุดไฟจุดไฟครับ
ครับ อันนี้ไก่ อันนี้น้องหมา
มาไล่ไก่
หมาอะไรไก่
ครับ
หมาอะไรไก่ เออแต่หมานี่มันต้องกู้อะเนาะ
เจ้า
ครับ
อันนี้คนเฒ่า
มันเท่าไปวัดเจ้า
ไปวัด
ไปวัดอันนี้เข้าไปในวัด
เจ้า
ครับ
อันนี้เป็นวัดบ้านเฮานี่เพราะมีสิงห์อ่ะ
เจ้า
ครับ
เจ้า
เออซึ่งวัดดีแต่ภาคกลางจะบ่มีสิงห์เนาะ
ครับ
เจ้า
แต่นี่เป็นวัดในบ้านเฮาวัดไหนผมว่านะนี่เนาะ
อืม
โอ้หมูนะครับอันเนี้ย
แต่จินตนาการ
จินตนาการเนาะเจ้า
ที่ใจได้ใส่เข้าไป
ครับอันนี้งัวล่อ
ครับหัวล้ออย่างที่ไอ้ว่านะ
อืม อืมอืม
ครับอันนี้ก็งัวเอ่อล่อลำปูน
ครับ
ล่อเชียงใหม่ลำปูน
อืม เจ้า
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้กับแบกก้ากันเนี่ยเนี่ย
ครับ
ใครคันไทยกัน นี่ใส่งัวใส่ควายกัน
อือฮึ
โอ้ละเอียดแต่เนาะ
เจ้า
ครับ
ก็
บ่งบอกวิธี
ซ้อหารุ่นใหม่นี้ทำจะไปได้แล้วนะ
เจ้า
ตอนนี้นะครับ
ป้อกับป้อทำแล้วไหมกับป้อ
ถ้าเจอทำก็ไปทำแล้วครับเพราะว่าได้ไปทำแล้ว
มาทำแล้วบอ
ก็เรียกว่ามันเป็นชิ้น
ค่ะ
ชิ้นเดียว คือถ้าทำนี่ก็ทำได้อยู่นะแต่เบื่อมีงานอย่างมามามาทำตัวละ
ครับ ครับ
เจ้า
คือทำแต่งานมันอย่างเดียวอะ
ครับ
ครับ
เจ้า
ต้องบะมีไอ้อย่างมากวนเนาะ
เมื่อก่อนครับครับ
อืม
ค่ะเท่าที่ประวัติศาสตร์ชุมชนเอ่ยหรือว่าประวัติของรูปภาพแต่ละรูปเอ่ยนี่นะเจ้าที่ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยทางวัดศรีสุพรรณของเฮาก็ฝากไว้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าท่านที่สนใจนะเจ้าอยากได้ชิ้นงานของพ่อครูเหล็กซึ่งอายุสี่สิบกว่าปีนี้นะเจ้าไปไว้ที่บ้านหรือสำนักงานของท่านนะเจ้าก็ฝากไว้ตัวนะคะชิ้นนี้ราคานะจะเป็นราคาบูชาเป็นราคาที่ครูภูมิปัญญาแต้ๆเลยนะเจ้าอยู่ที่สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเจ้า ซึ่งตรงนี้นะเจ้าเราก็จะ นำรายได้ส่วนหนึ่งนะเจ้าไว้ถวายที่วัดเพื่อเป็นการสืบสานงานภูมิปัญญาต่อไปนะเจ้าซึ่งเรามีศูนย์สลามีกลุ่มหัตถศิลป์ล้านนาวัดศรีสุพรรณนะเจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า
แล้วตะกี้ย้อนไปแห่งหน่อยผม
ย้อนมารูปนี้นะคะอันนี้รูปชนบทนะเจ้าอยู่ที่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเจ้าก็คือสองล้านทอนหนึ่งบาทนะเจ้า <laughs> เจ้าอันนั้นสามล้านทอนหนึ่งบาทเนาะอันนี้เป็นเป็นลักษณะของ เป็นห้องกันอย่างเจ้า ความภูมิปัญญาเนาะเป็นมูลค่าที่ประเมินบ่ได้อยู่แล้วนะเจ้าแต่แต่ช่วงนี้บ่ได้นะเจ้าที่เราเป็นช่วงโควิดอยากจะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานหรือว่าผู้ที่มีอุปการะคุณนะเจ้าเผื่อทางวัดทางชุมชนจะได้เดินหน้าต่อไปได้นะเจ้าค่ะรวมถึงงานชิ้นใหม่ชิ้นเล็กๆต่างๆเป็นงานเครื่องประดับอย่างที่แต่เจ้าที่ได้อู้ไปแล้วนะเจ้าหรือแม้แต่อันนี้เป็นงานประยุกต์นะคะเป็นการทำภูมิปัญญาปกติสลุงเนี่ยเราทำจากเงินแท้แต่อันนี้เป็นสลุงอลูมิเนียมนะเจ้า
อืม ครับ อืม น้องเนี่ยนะครับ
เจ้างามบ่แป๊เครื่องเงินเลยนะเจ้า
เออเนาะครับ
เป็นงานการเรียนรู้นะคะเป็นงานแบบสืบสานเพราะว่าถ้าใช้เงินแท้มันก็แปลงแล้วก็ อ่าเป็นท้องอย่างอ่ะอ่า ใช้เวลานะเจ้าเนาะส่วนอันนี้จะเป็นงานที่ใช้ทำจากอลูมิเนียมที่พ่อครูสอนเฮารุ่นที่แล้วนะเจ้าเฮาได้ทำสลุงเจ้าให้พ่ออธิบายนิดนึงค่ะว่าสลุงเป็นจะไดฟ้องเจ้าพ่อ
ครับ
ในส่วนตัวนี้นะ
อือหือ
ถ้ามันเป็นเงินแท้ๆนี่ขันใบนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทเป็นเงินเข้าไปหลายแสน
เจ้า
ตัวนี้นะ
อืม
ครับผมแต่นี่เราใช้วัสดุของอลูมิเนียม
เจ้า อือหือ
ครับ
ซึ่งมันบ่แตกต่างกันเท่าไหร่
ครับ
อือหือ
เพราะว่าแต่แต่รูปทรงเราก็มาขึ้นรูปทรงใหม่
อืม
แล้วก็ต้องลวดลายขึ้นมา ซึ่งสมัยบัดเดียวนี้นะมันจะเป็นงานปั๊มหมด
ครับ
อย่างอย่างที่ทุกคนเคยเคยใจตามวัดตามวาเนาะ
ครับ
ตามบ้านตามจองที่เปิ้นเอาไปใจกันนะจะไม่จะเป็นปั๊มแต่นี่เราจะยะมือด้วยหมดเหมือนกันหมด
อ
เจ้า
แล้วก็ในการทำเนี่ยคือการเคาะเงานี่ก็เหมือนกัน
ืม ครับ
คือจะเคาะเงาแบบเครื่องเงินหมดเลยตัวเงินหมดเลย
ครับ
อืมอืม
จะเคาะเงาเป็นเม็ดๆซึ่งการเคาะเงานี่หันว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
ค้อนนี่จะต้องไล่เรียงกันมันได้ออกมาเป็นเลขหนึ่งนะ
อ๋อ
ซับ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 เรียงกันบกองปุ๊บก็เดี๋ยวก็ไล่ไล่ให้มันตึง เหมือนให้มันหย่อน
ครับ
ครับผมแล้วก็มาหมายไงหมายก้นห้องหมายก้น
อืม
อ๋อ
ครับผม
อืม
อันนี้จะเป็นลวดลายของแส้ดอกหมาก
ครับ
แส้
อืม
อันนี้เป็นน้องเส้นออกมา
ดอกเปล่า แส้ดอกหมากแส้ดอกเปล่านะครับ
ครับ
อืม
แล้วอันนี้ก็เหมือนเดียวกัน อันนี้ก็เปิดห้องทรงมันอันนี้มันเป็นทรงเมือง แต่มันเป็นลายม่านเปิดห้องม่านเดียว
ครับ
ม่านเดียวแต่ถ้ามันเป็นทรง
อืม
อืม
ม่านแต่แต่ปุ๊บมันอย่างบาดพระเปิดห้อง
ปากมันออมเข้าไปแล้วป่ะนะ
ครับปากมันจะออบอย่างบาด
อืม
อืม
พระเนี่ยอันนั้นเปิดห้องทรงม่าน
ครับ
แล้วเปิดห้องเลยเปิดห้องว่าเป็นสลุงม่าน
อืม
อืม
สลุงม่านครับอันนี้จะเปิดห้องม่านเดียว
อืม
ครับ
ม่านเดียวก็คือลายพม่า
ครับ
เออบ้านเราแต่ก่อนไปห้องม่านม่านม่าน
อืม
เออพม่านี่คือม่าน
ม่านเนาะม่านนะ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นอย่างเดียวกัน
อืม
แล้วก็แปลงกิ่งตุ่มอย่างสี่แก่น
ครับ
อืม
เนี่ยแล้วขัดเงา
เจ้า
ลมดำ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
อันนี้เป็นเงินเนาะที่เป็นเงินครับที่เป็นเงิน
เจ้า เจ้า อืม
นี่จะเป็นผ้า
ครับ
อันนี้ผ้านี่จะเป็นลายของบ้านแม่ย่อย ซึ่งเดี๋ยวนี้เราลืมของบ้านแม่ย่อยไปนะ บ้านแม่ย่อยนี่เป็นแห่งบ้านหนึ่งที่มันทำเครื่องเงินนะสมัย
เจ้า
ไม่ย่อยสันซ้ายนี่เหรอ
ก่อน ครับผม
อ๋อแล้วสลายยังมีอยู่ก่อน
ศาลาก็ยังบ้านเดียววัดสุพรรณเนี่ยครับแต่เดียวเวลาก็ค่อยหายไปแต่ก็มีอยู่
ฮะ อ๋อ
มีแบบกี่หลังละ
ครับ
ครับผมเนี่ย
อืม
แต่ก่อนนี้เปิ้นก็ มาเอาครัวบ้านเฮานะไปเนาะไปต้องไปตีไปอย่างเงี้ยกัน
ครับ
อืม
ครับ
เนี่ยแล้วมายุคหลังๆนี้เปิ้นก็ เริ่มลงทุนคนเดียวอย่างคนเดียว
ครับ
จำหน่ายไปบ้านเราก็ยังส่งครัวไปอยู่
อืม
ส่งครัว
อืม
พวกก็มาฮับ
ไปอยู่
อืม
เอาไปตีเอาไปต้องเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ของบ้านไม่ย่อย
นี่นะ
ครับเป็นของบ้านไม่ย่อยกระบุงนี่เป็นกระบุง
อืม
อืมอันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นขันพาน
คัน ครับพาที่ทรงไปเปิด
พานนี่มันเป็นพานเมืองก็ ก็ห้องขันแอว
ขันเอวอ๋อ
ขันแอว
ครับ
อันนี้มันเป็น เป็นคล้ายๆของลาว
อันนี้ลาวเปล่า
อันนี้ลาว
อันนี้ของของไอ้คำฟ้อน
อ๋ออันนี้เป็นของลาว
เจ้า
อันนี้
ครับ
อืมเจ้า
ของลาวทรงลาวเลย
ครับ ครับทรงลาวครับ
อืมอืมอืม
อืมเขาว่าบ้านเฮาจะทรงลักษณะแบบ
เจ้า
อันนี้นะแบบนี้
แบบนี้ขันสูงและขันแอวนะครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับ
ครับ
เจ้า
อ๋อนี่แบบลาว
แบบลาว
อืมเจ้า
เออผมก็ว่าบ่ค่อยคุ้นตา อ๋อ
<laughs> เจ้าอันนี้ของเรา
อ๋อเป็นของคำฟ้อนนะ
เจ้าของกระฟ้อนสองอันเนี่ยเปาะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะเจ้าเขาเอามาโชว์มาได้เจ้าเจ้าอือฮึ
อ ครับ อันนี้คือในห้องที่จะต้องนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาได้อยู่แล้วเนาะ
นักท่องเที่ยวมาก็มาแอวได้เจ้าแล้วก็จริงๆวัตถุประสงค์หลักช่วงนี้ก็คงจะเป็นออนไลน์
เดี๋ยวได้ ครับออนไลน์ไปกว่าก่อนเนาะ
ไปไปก่อนนะเจ้าเนาะเพราะว่าเป็นช่วงโควิดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าโควิดดีขึ้นเมื่อใดนะเจ้าเราก็เปิดให้บริการเหมือนเดิมเจ้า
ครับ ครับ ออนไลน์นี่ติดต่อทางด้านไหน
ก็เดี๋ยวโทรมาที่เบอร์โทรอ้อยเองก็ได้นะเจ้าค่ะศูนย์
ครับครับ
แปด เก้า แปด ห้าห้ ห้า สี่แปดศูนย์สอง อีกครั้งนะเจ้า
ครับ
ศูนย์แปดเก้า แปดห้าห้า สี่แปดศูนย์สอง นะเจ้า ดีเจอ้อยใจที่วัดศรีสุพรรณเจ้า
ครับ
แล้วเราจะมีงานประจำปีเนาะ
เจ้า ค่ะ ค่ะ เครื่องเงินเครื่องเขินปลายปีนะเจ้า
เออ
อืม
ประมาณเดือน
เจ้า ช่วงช่วงช่วงปีใหม่พอดีอะปลายปีและค่อมปีใหม่แล้วก็แหมประมาณสักปกติเสาเก้าสามสิบถึงวันที่หนึ่งที่สองเจ้า
ธันวา ปีใหม่
ต้องดูปฏิทินแหมกรรมเจ้า
อ๋อ เมษานี่ก็
ไม่ไม่ปีใหม่ค่ะธันวา
ปีใหม่ไทยเนี่ยครับ
ไทยนะครับ
ธันวาปีใหม่ปีใหม่สากลเจ้าเจ้าเจ้า
ครับ
เดี๋ยวช่วงนั้นคงจะซาแล้วเนาะ
คงจะน่าจะทราบว่าคาดหวังว่านะเจ้าเนาะเจ้า
น่าจะซาแล้วนะ แต่ปีแล้วก็เจออยู่นะเนาะ
เจออยู่เจ้าเครื่องเงินเครื่องเขินแต่ปีนี้จะเป็นครั้งที่สี่นะเจ้าถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีโควิดเนาะปะเนาะเฮาก็จะได้จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมกับเทศกาลเครื่องเงินเครื่องเขินประจำปีหกห้าครั้งที่สี่นะเจ้า
ปีแล้วเจอ
อื
เจ้า
มถ้ามีโอกาสผมก็จะ มามา
เตือนเจิญเลยเนาะ
ครับ
เจ้า
ครับครับ
มาแอว
มาแอลแล้วก็มาทำข่าวนะเจ้าเนาะเจ้า
ครับมาทำข่าวเพื่อกันแล้วกัน
ได้เจ้าค่ะ
วันนี้มีอย่างก็ครับ
ก็ฝากวัดศรีสุพรรณนะเจ้าในช่วงโควิดจะอี้นะเจ้าเนื่องจากวัดของเราเป็นวัดในเวียงเนาะ
ครับ ครับ
การค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟนี่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็น fixed cost นะเจ้าว่าเดี๋ยวนี้ทางลูกศิษย์ลูกหาอย่างหมู่ข้าเจ้าเนี่ยก็ต้องช่วยกันที่จะเสาะว่าหากินแล้วก็ <laughs> คล้ายๆกับว่าจะค้าขายมันก็เขียมเนาะเจ้าเนาะเขาก็มาหัดมาเล่นออนไลน์ตามที่เพิ่นมามาสอนไว้เนี่ยนะเจ้าแต่กับว่าจะจะ work ขนาดไหนเพราะว่าเราเป็นคนรุ่นเก่านะคะอย่างได้อย่างใดก็ขอขอขอบพระคุณทุกท่านที่ถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมทำบุญนะเจ้าเราก็เข้าไปในที่เพจวัดศรีสุพรรณได้นะเจ้า Facebook นะเจ้าเราก็จะมี คิว อาร์ Code ให้ท่านบริจาคบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะเจ้าช่วยบำรุงน้ำไฟวัดตาม ภาวะเศรษฐกิจวิกฤตอย่างอี้นะเจ้าก็จะขอบพระคุณล่วงหน้าเจ้า
ครับ
เจ้า
วันนี้ต้องขอบคุณคุณอ้อยตัวเนอร์
ค่ะ เจ้าต้องขอบคุณพ่อครูเจ้า
ขอบคุณปอครูเลย ขอบคุณนักๆเลยครับ
เจ้าขอบคุณเจ้าสาธุค่ะ
ครับขอบคุณครับครับครับ
ไหว้สาแม่ครูอัมพาครับ
สวัสดีเจ้า
แม่ครูครับอ่าอันนี้เปิ่นฮ้องว่าอย่างนะครับ
อ๋อ แถวนี้ก็เปิ้นฮ้องว่าข่วงสล่าเจ้า
ข่วงสลา
เจ้า ไว้
ในวัดศรีสุพรรณนี่นะ
เจ้าข่วงสล่าวัดศรีสุพรรณเจ้า
ครับแถวๆนี้เลยนะ
เจ้า แถวนี้แม่นหมดค่ะที่ทำงาน แต่วันนี้บ่ค่อยมีคนทำงานโควิดเจ้า แล้วฝั่งนู้นจะเป็นนักเรียนเรียนเจ้า
อ๋อ อันนี้มันสำหรับที่เรียน
เจ้า
อืมแต่ตอนนี้ปิดเนาะ
เจ้า โควิดเจ้า
แล้วตอนนี้แม่ครูอัมพากำลังทำอย่างอยู่ครับ
อ๋อ แม่ครูกำลัง เดี๋ยวนะแม่ครูใส่แมสก่อน แม่ครูกำลังแปลงตุงกระด้างเจ้า เปิ้นฮ้องว่าตุงกระด้างเจ้า
ตุงกระด้าง
เจ้า
นี่นะ
เจ้า เป็น
ตุง
อิริยาบถของอันพระพุทธเจ้าตั้งแต่เกิด ตรัสรู้ปรินิพพาน
ครับอ๋อนี่ไล่ตั้งแต่เกิดมาเนาะ
เจ้า
นี่เกิด อ๋อครบหมดเลย
เจ้า ครบหมดเลยเจ้าที่
เป็นอริยบทของพระพุทธเจ้า
เจ้า
ตุงกระด้าง
เจ้า
แต่ทำโดยอะไรอย่างครับ
โลหะนี่คืออลูมิเนียมเจ้า
อลูมิเนียม
เจ้า
เอาไว้ติดตั้งไหนอะแม่ครู
อันนี้เปิ้นจะไปติดตั้งวัดร้องทานที่ตังละปูนเจ้า
อ๋อแสดงว่าเปิ้ลมาได้สั่งอันเดียวเนาะ
เจ้าเปิ้นไม่ได้สั่งอันเดียวเจ้าเปิ้นสั่งหลายหลายอันเหมือนกันนะเจ้า
ครับ
อันนี้อันอันนี้อันที่สองเจ้า
อืม
แล้วที่ปุ้นกำลังจะแยกเป็นอันที่สามเจ้า
อ๋ออันที่ห้านะครับ
เจ้า อันที่หนึ่งส่งเขาเปิ้นไปแล้วเจ้า
เรียบร้อยแล้ว
เจ้า
การทำตุงกระด้างนี่ใช้เวลาเหมือนครับ
เมินค่ะ เป็นเดือนเหมือนกันนะเจ้าสองคนนะเจ้าแหง
สองคนช่วยกันทำ
เจ้า
อืมข้อมันรายละเอียดเนาะ
เจ้าก็หนักเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าผมสังเกตพอเนี่ยรายละเอียดแต่ละจุดเนาะ
เจ้า
อย่างนี้อย่างอย่างไม่เข้าจะเป็นห้องว่ามั่วอย่างตีตั้งกลาง
อ๋อที่ของเปิ้นว่าย่ำย่ำพื้นคือย่ำเนื้อคือมันสีมันฝังเจ้า
อ๋อนี่นะ
เจ้าคือมันมีลายสีมัน
คือมันเออเนาะ
ถ้าเป็นเลี่ยมๆนี่สีจะบ่ฝัง
ครับถ้าเป็นเรียบๆนี่นะ
เจ้าสีมันจะบ่บ่ฝังลงไปในเนื้อโลหะเจ้า
ครับอืมกว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละอันเนาะ
เจ้า
ต้องใช้เวลาเนี่ย
เจ้า
แม่ครูเป็นคนบ้านไหน
เป็นคนบ้านงัวลายนะเจ้า
งวนลายนี่กะ
เจ้า
โอ้คนงวนลายเนี่ยเป็นเรื่องเก่งกันเนาะ
<laughs> มาจากอี
เนี่ยหนักหรอก
เจ้าเนาะแต่ก่อนนี่สำนักเหรอนี้เจ้า
<laughs> กะ
เจ้า
อ๋อ
เรียนนี่มันยังเสี่ยงไปบ้างอ่ะ
ครับตอนนี้นะ <laughs> รุ่นใหม่นี่สืบทอดปังกะครับ
ค่ะ เจ้า มีกะเป็นอ่าเป็นเจ้าบ้านตังเพพ่องเจ้าตังที่อื่นพ่องเจ้า
ครับ
ตังชุมชนอื่นก็มีต่างจังหวัดก็มีเจ้า
อ๋อเออเนาะตีนะแต่ดีนะตีชุมชนงวนลายเปิ่นยังรักษาไว้เนาะถ้าป่ายปอเปิ่นยังถ่ายทอดให้คนที่สนใจตัวเองเนาะ
เจ้า เจ้า
แล้วเวลามีการสอนนี่แม่ครูก็ไปสอนตัวเนาะ
เจ้า
ผมก็ทำหน้าที่สอนท่านเรียนตลอด
อืม ครับ
เจ้า เป็นภาพปริยธรรมโรงเรียนภาพปริยธรรมในจังหวัดเชียงใหม่นี่เจ้า
อ๋อ
ก็จะมีวัดพันเตาวัดอ่าดับภัยอ่าวัดเจดีย์หลวง แล้วก็วัดศรีโสดาเจ้าที่ที่ไปสอนนี่เจ้า
ครับ ที่แม่ครูไปสอนนะครับ
เจ้า
อืมดีแล้วครับบุญก้ำบุญจู
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผมขอบคุณแม่ครูนักๆเลย
เจ้า
แล้วตอนนี้เหลือกับแม่ครูอะเนาะ
เจ้าเพราะว่าโควิด <laughs> เปิ้นบ่ฮื้อชุมนุมกันหลายคนเนาะต้องเข้าใจเปิ้น
<laughs> ครับ ก็แต่ตัวนี้ก็ถ้านักท่องเที่ยวมาแอวได้อยู่
เอ๊ะส่วนมากนักท่องเที่ยวนี่จะบ่มีแล้ว <laughs> เออมีเลยเจ้า
ช่วงนี้บ่มีเลยเนาะ เพราะถนนคนเดินก็บ่มีเนาะ
เจ้า
อ๋ออินดูดะ
เจ้า <laughs> ค่ะเจ้า
มันเหมือนกันหมดเลยเนาะ ต้องแต่ยังไงก็ขอบคุณแม่ครูนักๆที่รักษาของบะเก่าของบะแก่ไว้อย่างเงี้ย
เจ้า เจ้า
ขอบคุณแม่ครูนักนะครับ
ขอบคุณเจ้า ยินดีเจ้า
ครับผม
อันนี้ก็เป็นข่วงของสลา สล่าที่เปิ้นมามาเฮียนแปดร้อยชั่วโมงนะครับเนาะ ตอนนี้ครับ
แปดร้อยชั่วโมงนี่คิดราคาเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เฮียนฟรีอะครับ
เรียนฟรีเลย
ครับเฮียนฟรีครับเพราะก็มีหลายต่างจังหวัดก็มี
อ๋อ ครับ
ที่เปิ้นมาเฮียนเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับที่เขาได้สอนไปนี่ก็ มีมีอันนี้อันนี้จะเป็นจะเป็นเก็บชิ้นสุดท้ายละ
อันนี้นะครับ
ครับครับ
แปดร้อยชั่วโมงนี่นะ
อันนี้ ครับ อันนี้จะเป็นลายนูนสูงนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นรูปจ้าง อันนี้จะมีความนูนขึ้นมานัก
อ๋อครับ
ครับผมครับครับ
อื
ครับ
ม
แล้วก็จะมี จะมีลาย จะมีลายไอ้อัน ลายพุตานอันนี้ก็เป็นนูนสูง
ครับ
นะครับอันนี้ ครับ
อันนี้เป็นลายพุทธานดอกพุทธานเด้อเนาะ
ครับนี่เป็นลายพุตานครับครับลายดอกพุตาน
พุทธานนี่มันเป็นของเมืองเนาะ
เป็นของเมืองเขาแต่มันก็เป็นห้องถ้าเป็นไอ้อันจีนเนี่ยพวกก็ห้องดอกพุตานเนาะ
อ๋อดอกบัวตัน
ครับ ครับ
ครับ
นะครับนั่นก็ มีอยู่สาวสาวท่านที่มาเฮียนนี่นะครับ
ครับ
ครับครับเพราะว่ามันเป็นของ ของทางวิไลในวัง
ครับ
ที่ผมอู้ไปตะกี้เนาะ
ครับ
ครับเพื่อนก็ ไอ้อันทำ กีนี้มาอยู่ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ที่อันถ่ายทอดนี่นะครับ
ครับ
ครับผมก็มีแม่ครูเปิ้น เปิ้นทำหน้าที่หลักเนาะในการสอน
อ๋อมีครูแสงจันทร์เนาะ
ครับแล้วผมก็ ครับแล้วก็ไอ้อันผมก็เข้ามาช่วยเสริม
ครับ
ในการทำเรื่องความนุ่งความอย่างเทคนิคแต่ละอย่างละอย่างไป
โอ้โหครับ
ครับผมครับครับครับ
ถ้าเป็นวิชาการนี่ก็ด็อกเตอร์แล้วเนาะ
<laughs> มาถึงขั้นนั้นนะครับ
เนาะ ผมต้อง บอกว่าทางวิชาการเปิ้นจะได้กันแล้วแต่ผมด็อกเตอร์ปอครูเนาะ <laughs> ปอครูเก้าเนาะ
<laughs> โอ้โหเก๋า
เออ
ครับ
กำเมืองเราต้องปอครูเก้าเนาะ
ครับครับครับ
ปอครูธรรมดานะแต่ถ้าปอครูเก้านี่มันต้องด็อกเตอร์แล้วเนาะ
ครับ
<laughs> รุ่นศาสตราจารย์อะไรเด้อ
ครับ ครับมันก็มันก็เป็นไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเรา
ครับ
เราศาลาชาวบ้านนะเนาะ
ครับ
ครับครับมันก็ไม่ได้เฮียนห้ามเฮียนสูงอย่างมากับเปิ้น
ครับ
สมัยแต่ก่อนนี้พ่อแม่กับสตางค์กับเจ๊เขามี
ครับ
ลูกเต้าได้เฮียนสูงไปก็ ก็ไปทำงานอย่างอื่นก็มีอยากอะอย่างเราได้เฮียนหมอกไปให้ไปดีก็ยากาศดีดีกว่าอยากอะ
อ๋อ ครับ
ครับครับครับ
มาได้ไปไหนตัวเอง
ได้ไปไหนตัว
อืม
<laughs> อยู่กับพ่อกับแม่เงี้ยครับครับ
ครับ ผมเคยหันบรรยากาศของคนสมัยก่อนเมื่อสักสักห้าหกสิบปีที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ชุมชนงนลายมันให้จะเป็นม่วนขนาดเลยเนาะ
โอ้มันม่วนครับก็หาเข้ามานี่นะ
ครับ
สมัยแต่ก่อนแม่ผมน้อยๆเนาะ
ครับ
หมอกสักห้าหกขวบนี่นะเขาเตียวตั้งแต่ปากประตูเชียงใหม่ ถนนเส้นมูลจะเข้ามางัวลายนะ
ครับ
แทบทุกบ้านจะได้ยินเสียงค้อนตรงปังปงปังปงปัง
โอ
ตั้งแต่หัวถนนมันมานะ
้ ครับ
มาถึงปุ๊บอะ ประตูหายาวะ
สักวันเนี่ยต้องฮือปกครูปลาผมเตียวพอแล้วตั้งแต่หัวถนนจนถึงใต้ถนนนะ เนาะแล้วจะเล่าบรรยากาศว่าถนนสมัยก่อนนั้นเป็นจะไรบอก
ครับเนี่ย
เออเพราะว่าเออถึงคนนักท่องเที่ยวมาก็มาถนนคนเดินเนาะ
ครับ
แล้วมาที่วัดนี่เนาะ
ครับ
แต่บรรยากาศทางถนนถ้าเตียวมาเนี่ยตั้งแต่หัวถนนถึงใต้ถนนเนี่ยคือเล่าว่าเป็นจะได้พ่องไงเนาะ
ครับ
ร้านนั่นร้านนี่เป็นของไผ่เนาะ
ครับ
ส่วนมากร้านข้างๆนี่จะเป็นของ
บัดเดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่บักกี่ล้านสักสี่ห้าล้านนะครับบัดเดี๋ยวนี้ ที่ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมนะ
ครับ
เก่าแก่ดั้งเดิมที่ที่เหลือหลักบัดเดี๋ยวที่แต่ก็มีร้านวัวลายศิลป์
อ๋อ
ของของไอ้อันของป้าอุไรวันนั่นน่ะ
ครับ
มันร้านวัวลายศิลป์ดั้งเดิมแต่แต่
ครับ
เก่าแล้วตามบ้านตามจองนี่ก็มีอยู่
ครับ
ที่เป็นเป็นเต่าเสานะ
เต่าเซาแล้วเต่าเซายังมีอยู่ก่อน
อืมเต่าเสา มีอยู่
มีอยู่
มีมีบางตีกับบัดเดียวบักกี่ตีแล้วนะ
ครับ
เหลือสักสี่ห้าตีเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
เพราะมันหายไปเลิกไปอย่างไป
ครับ
บางทีเปิ้นก็เอาไปทำอย่างคนละปูน เปิ้นก็เอาไปทำที่บ้านเปิ้นเหียอย่า
ครับอืม
แล้วก็เอามาส่งเหียอย่าเปิ้นมาแค่เข้ามาละในเมียงอย่า
ครับ อ๋อ ครับ
ครับครับครับ
เออ
เนี่ยอยู่กับบ้านมันหอได้การเนาะ
ครับ
ถ้าเฮามาเนี่ยทางนอกให้เพียมาแผวได้การก็เดียวกี่เข้าตอนยการทำน้อยปีกบ้านละอย่า
ครับ
มันไม่ได้การ
อีต้องคือประคูณเล่าเนาะ บรรยากาศสมัยก่อนเป็นจะไดเนาะ
ครับ
ลักเตียวไปตัวกันเนาะ
ครับ
ถ้าจะดีเนาะประคุณเนาะ
ถ้าจะม่วนอยู่
เขาคอแหมวันผมคอแหมวันได้ก็ครับ
แต่ก็ก็นัดกันกันเนาะ
เคยนั่นนะครับเอาตอนเจ้าเจ้าบ่
ครับผมครับ
หรือว่าตอน
ตอนช่วงเช้าอย่างมันหอนดี
มันบ่ฮ้อนดีเนาะ
ครับครับ
แล้วคือประครูเตียวปลาไปกับนี่คืออู้ถึงบะเกามันเป็นจะได้เนาะ
ครับเขาได้กัน
<laughs> อืมเอาแล้วบอกครับในวัดนี้ครบหรือยังปะครู
ครับ ในวันนี้ที่อู้ถือก็ครบละอีเตอะเนาะ
ครบแล้วอีเด้อเนาะ
ครับในการเฮียนหูพวงสลาเสเลยอย่างก็มีหมดละ
ครับอืม
สถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์อย่างก็มีละครับ
มีละ
ครับครับ
เอา
บทก็มีละอย่างก็มีละอย่างครับครับ
ครับ ก็ขอบคุณประครูแหมรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับโชคดีครับ